ก่อนอื่นเดี๋ยวครูขออนุญาตแนะนำตัวนะคะครูชื่อครูฝนนะคะชลธิชามาฉาชานะคะ คุณครูตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธ กำลังศึกษาอยู่ชั้นปีที่สี่นะคะสาขาฟิสิกส์คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์นะคะวันนี้ คุณครูจะมาสอนเรื่องกำลังนะคะนักเรียนรู้จักคำว่ากำลังไหม คิดว่าคิดว่าอะไรคือกำลังบ้าง ก่อนอื่นเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนลองดูว่า ภาพแรกจะเป็นการเดินขึ้นบันได ภาพที่สองจะเป็นการวิ่งขึ้นบันไดนักเรียนคิดว่าการวิ่ง นักเรียนคิดว่าการเดินขึ้นบันไดหรือว่าการวิ่งขึ้นบันไดอันไหนจะทำให้เราเกิดกำลังมากกว่ากัน เพราะว่า เพราะว่าใช้ต้องใช้แรงมาก ค่ะเรามักจะได้ยินคำว่ากำลังอยู่เสมอนะคะไม่ว่าจะเป็นกำลังไฟฟ้ากำลังของเครื่องยนต์นะคะหรือว่าเป็นกำลังของมอเตอร์ไฟฟ้าในทางฟิสิกส์นะคะกำลังนะคะจะคืออัตราการทำงานหรืองานที่เกิดขึ้นในหนึ่งหน่วยเวลานะคะจะมีหน่วยเป็นจูลต่อวินาทีหรือว่าวัตต์เขียนเป็นสมการได้ว่า P เท่ากับ W ส่วน T นะคะ P ก็คือกำลังวัตต์ก็คืองานตัว W ก็คือ ตัว W ก็คืองานนะคะส่วน T ก็คือเวลา ในตัวนี้จะเป็นสมการตัวนี้นะคะ W ส่วน T แต่ W ตัวนี้ก็คือสูตรของมันจะเป็น W เท่ากับ F S สูตรตัวนี้ก็เลยจะได้เป็น W เท่ากับ F S ส่วน T โอเคไหม แล้วก็จาก เมื่อ P เท่ากับ S ส่วน T แล้วก็จะจะได้เป็น P เท่ากับ F S งงไหม คล้ายๆกันกับตัวนี้เลย ก็คือ งงใช่ไหมคล้ายๆกันก็คือจากเมื่อกี้ที่เป็น P เท่ากับ W ส่วน T W เท่ากับ W เท่ากับ F S เปลี่ยนจากตัวนี้ก็เป็น P เท่ากับ F S ส่วน T แล้ว S ตัวนี้ แต่สูตรมันจะเป็น V เท่ากับ S ส่วน T แล้วทำไมตรงนี้ถึงเป็น S ส่วน T ได้งงไหม เพราะว่าเรา เราสลับด้านกัน เราสลับจาก เราสลับ มันสามารถสลับที่ได้ มันเลยเป็น P เท่ากับ F V อ๋อ นี่เข้าใจใช่ไหม ฝั่งนี้เอาแต่ฝั่งนี้ใส่หัว เอาไปแล้วเอาฝั่งนี้ จากเมื่อกี้ใช่ไหมจะเป็น P เท่ากับ W ส่วน T เป็น P เท่ากับ W ส่วน T W ตัวนี้มาจาก W เท่ากับ F S P ตัวนี้ก็เลยจะได้เป็น F S ส่วน T แล้วก็สูตรบรรทัดสุดท้ายก็คือจะเป็น P เท่ากับ F V S ตัวนี้มาจาก V เท่ากับ S ส่วน T แล้วก็มันก็คือเหมือนสลับด้านกันเป็น S เท่ากับ
เออนั่นแหละมึง
คนละชุดคนละชุด
เรียนทั้งเรียน ไปกินนะครับอภิเษก เอ้าไปด้วยกัน
ไม่อภิเษกนั่งอยู่เองไม่ได้ไปทีละคนไป
ไปที่ละคนเลย
จะร้อนค่ะ พอเวลามันเราก็ดู จริงๆเราต้องจับเวลาแล้วก็ดูว่าเออมันเคลื่อนที่ไหม
เขาบอกอยู่ว่าจะกินเงินยิงงู
แรงมันเคลื่อนที่
แล้ว
เอาใหม่
ไม่ต้องบอก
เมื่อกี้เท่าไหร่ อันนั้น จะได้เท่า เวลาดู แรงแต่ละครั้งต่างกันที่ออกแรงก็คือให้มันเท่ากันแรงแต่ละแรงให้ทุกครั้งไม่ได้ไม่ได้ ดึงทีเดียวนะดึงทีเดียว แรงแรงโพดแรงแรง แรงขึ้น เอาเอา มันไม่ไปอ่ะมันเกิดอะไรขึ้น ไม่ยังหรอก ปีหน้าไม่มาแล้ว เอาคุยเอาไม่ถึงเลย คุยเอาไม่ถึงเลย แล้วกูจะสอนกันเลยเอาชื่ออะไรชื่อคนนี้ชื่ออะไรเนี่ย สิริรักษ์ค่ะ สามคะแนนค่ะ ตอนดึงออกมาใช่ไหม ประมาณหนึ่งจุดห้า นิวตัน งงไหม มันเอาสองร้อยเลยได้ น่าจะสองร้อยเลยนะ เราดึงนิวตันนิวตันเป็นแรงอันนี้มันเป็นอันนี้มันเป็นน้ำหนักเรากำหนดเป็นการ ดึงนะก็คือดึงก็คือดึงออกไปแล้วเราก็ดูว่าแรงที่เกิดขึ้นมันเกิดขึ้นเท่าไหร่ถ้าแรงมันเริ่มเราก็ดึงด้วยแบบดึงเราออกแรง เขาเรียกว่าไม่ใช่เอาใหม่เอาใหม่ล้างเมื่อกี้ล้าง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  เป็นแค่ ล้างล้างเมื่อกี้ล้าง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 เราออกแรงก็คือให้เราออกแรงว่าแรงจำนวนเท่าไหร่ที่ว่าจะทำให้ถุงถุงทรายห้าร้อยกรัมเคลื่อนที่ได้ไอ้ยัง พอเราเคลื่อนที่ความหมายก็หยุดแล้วเราก็ดูว่าเมื่อกี้เราออกแรงไปเท่าไหร่แล้วก็ดูระยะทางว่ามันเคลื่อนที่ไปเท่าไหร่ ประมาณว่า
โอ้โหทำไมไม้บรรทัด ต้องมาต้องมาวัด
เหมือนดึงดึง
แล้วดึงเร็วมากเลยนะตอนนั้นอะ
ดึงก็ได้ดึงให้มันจบทีเดียวไม่ต้องไปค่อยๆลากแล้วก็แต่ต้องมีคนดูนี่นะว่ามันเท่าไหร่แล้วก็มาวัดระยะทางแล้วก็เอาไปคำนวณ อันนี้มันเป็นเซนใช่ไหมเราต้องแปลงหน่วยจากเซนเป็นเมตรก่อนแล้วค่อยคำนวณเป็นวัตต์ได้ เวลาครูคำนวณให้เป็น ศูนย์จุดห้า เข้าใจไหม เข้าใจโอเคเอาไหม สมมติว่าอ่ะเราดึงครั้งหนึ่ง แรงเมื่อกี้ออกไปสองนิวตันแล้วก็ใส่ไปตรงนี้เป็น F เท่ากับสองระยะทางอยู่ที่ประมาณยี่สิบเอ็ดเซนยี่สิบเอ็ดเซนก็จะเป็นแปลงเป็นเมตรก็จะเป็น ศูนย์จุดสองหนึ่ง เมตร แล้วก็จะเอามาคำนวณกันสองคูณกับเมื่อกี้เท่าไหร่ ศูนย์จุดสองหนึ่งอ่าได้เท่าไหร่จะเป็นวัตต์ อ่าแล้วก็เอาวัตต์เนี่ยแล้วตัวนี้มาหารตัวนี้จะได้ค่าตัวนี้ กำหนด T ให้กูกำหนด T ให้เป็น ศูนย์จุดห้า นะ T เป็น ศูนย์จุดห้า